ส่วนเรื่องแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางต่างก็พอใจถึงมาตรการในการแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบ ขณะที่ทางด้านคสช.เองก็ได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อที่จะเตรียมมาตรการดูแลทั้งระบบด้วยเช่นเดียวกันเพื่อที่จะให้ชาวสวนยางนั้นได้รับผลตอบแทนอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็อย่างเป็นธรรมค่ะพันเอกวินไทยสุวารีทีมโฆษกคสช.นะคะชี้แจงข้อกังวลของเกษตรกรชาวสวนยางพาราเกี่ยวกับการระบายยางในสต็อกในช่วงนี้โดยยืนยันนะคะว่าคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือว่ากนย.จะพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็คำนึงถึงผลกระทบอย่างรอบด้านซึ่งหากมีการระบายอย่างค่อยเป็นค่อยไปในปริมาณที่จำกัดก็มั่นใจว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อราคายางในปัจจุบันอย่างแน่นอนโดยขณะนี้ค่ะคสช.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะพยายามทำให้ราคายางพาราอยู่ในราคาที่เหมาะสมโดยเตรียมมาตรการทั้งระยะสั้นระยะยาวเพื่อให้ชาวสวนยางนั้นได้รับผลตอบแทนที่เป็นธรรมซึ่งในส่วนของมาตรการระยะยาวนะคะจะเริ่มมาตรการสนับสนุนด้านเงินทุนแล้วก็เร่งจัดตั้งสถาบันวิจัยยางด้วยอย่างไรก็ตามนะคะคสช.ก็เห็นชอบแนวทางการพัฒนายางพาราทั้งระบบเป็นระยะเวลา สิบ ปีค่ะตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปจนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวงเงินรวม ห้าหมื่น ล้านบาทแบ่งเป็นงบประมาณที่รัฐต้องชดเชยดอกเบี้ยแล้วก็ค่าบริหารจัดการจำนวน ห้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาทโครงการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนแก่สถาบันเกษตรกร สามหมื่น ล้านบาทโครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกรแปรรูปยางพารา ห้าพัน ล้านบาทแล้วก็โครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางพาราจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทส่วนเกษตรกรชาวสวนยางรายย่อยในหลายจังหวัดนะคะต่างก็รู้สึกพอใจถึงมาตรการในการช่วยเหลือของคสช.ทั้งการผลิตการแปรรูปแล้วก็การส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งก็เป็นการแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบไปฟังเสียงสะท้อนจากพี่น้องเกษตรกรสวนยางที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
ผมพึงพอใจมากว่า จะช่วยเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่าน ส่วนลึกๆจริงๆผมอยากให้ คณะรัฐบาลชุดนี้ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกว่า การตลาดจะดีขึ้นแล้วก็ยางพาราจะได้ส่งออกได้ตามเท่าที่ควร ที่เหมาะสมเพราะตอนนี้ ห้ากิโลต่อหนึ่งร้อยบาทมันก็ไม่ไหวแล้ว
นอกจากนี้นะคะชาวสวนยางก็ยังมองว่าคสช.นั้นมีความจริงใจในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็หากราคายางพารานั้นมีเสถียรภาพมากขึ้นชาวสวนยางก็จะไม่ออกมาชุมนุมกดดันเคลื่อนไหวใดๆค่ะ
สิ่งที่คสช.พยายามดำเนินการตอนนี้นะคะคือการวางแผนล่วงหน้าไปถึง สิบ ปี เพื่อให้การบริหารจัดการยางเนี่ยเป็นไปอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ยางในประเทศ หัวหน้าคสช.เขาจะเน้นย้ำเสมอนะคะว่าให้คนไทยเนี่ยสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ ถ้าบริโภคยางในประเทศได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ปัญหาเรื่องของราคาอ้างอิงกับต่างประเทศนั้นลดน้อยลงไปด้วย